โอเคครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอาจารย์โดมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคนิคกีตาร์เบื้องต้นนะครับ เอาไปใช้ในการโซโล่ก็ได้ หรือเอาไปใช้ในการเล่นคอร์ดก็ได้ มันจะเป็นผมจะสอนเทคนิคเขาเรียกว่ามีอยู่ 3 คำที่เราจะต้องแยกกันให้ออกโดยส่วนมากคนมักจะสับสนกันนะครับเขาเรียกว่าสไลด์นะครับสไลด์หนึ่งอย่างแรกเลยนะครับ ต่อไปอย่างที่ 2เขาเรียกว่า slur นะครับ ซึ่งคนอาจจะหลายคนอาจจะว่า slur มันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้ว slur มันแบ่งได้ 2 แบบก็คือ hammer on กับ pull off นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น 4 คำเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ 3 แบบก็คือ slide slur slur เนี่ยมันจะหมายถึง hammer on กับ pull off นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้แยกกันให้ออกก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ เรามาเจอกันก่อนกับคำว่าสไลด์ สไลด์คืออะไรแน่นอนครับสไลด์มันหมายถึงถ้าเราจะเจอแต่ลักษณะเป็นตัวอักษรอย่างที่ผมจะให้ดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนะฮะลองดูก่อนก็จะเป็นตามภาพที่ผมขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างเช่นโอเคนะครับ อย่างเงี้ยครับเราเจออย่างเงี้ยครับว่าสไลด์อย่างเช่นนะครับสไลด์มันจะมีทั้งสไลด์จากเสียงสูง และจากสไลด์จากเสียงต่ำเสียงต่ำไปหาเสียงสูง หรือเสียงสูงไปหาเสียงต่ำก็ได้นะครับ ในกรณีที่ผมภาพที่ผมให้ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นจาก 7 ไป 5 เห็นไหมครับ อย่างเช่นนะครับแล้วก็สไลด์ขึ้นไป สังเกตว่าดีดแค่ทีเดียวแล้วสไลด์ขึ้นไปเห็นไหมครับเนี่ยนะครับในกรณีนี้นะครับก็เรียกว่าสไลด์จะมีลักษณะการโยงของเป็นเส้นโค้งๆแล้วก็มีขีดต้องมีขีดด้วยเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าสไลด์นะครับอาจจะเป็นจากสไลด์จากเสียงเมื่อกี้เสียงสูงไปหาเสียงต่ำใช่ไหมอาจจะเป็นเสียงต่ำมาหาเสียงสูงก็ได้ แล้วแต่ลักษณะของ Tab หรือโน้ตที่มันเขียนไว้ให้เรานะครับเนี่ยครับสไลด์นะครับก็คือหลักการก็คือดีดกันไป แล้วก็สไลด์วืบขึ้นไปอย่างเงี้ยครับสไลด์กลับไปนะครับอย่าง7ไป5อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้แล้วมาเครื่องหมายสไลด์นะครับมันจะต่างกันนะครับและข้อต่อไปนี่คือเครื่องหมายสไลด์นะครับต่อไปเครื่องหมายอย่างที่ 2 ที่เราอยากให้เจอก็คือคำว่า slur นะครับ slur ในกรณีนี้นะครับมันจะไม่ค่อยเจอในลักษณะเพลงทั่วไปเท่าไหร่ มันจะเป็น slur เนี่ยมันจะแบ่งได้เป็น hammer on กับ pull off นะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือจำไว้ว่า slur เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเจอก็คือมันจะเขียนใน Tab มันจะกลายเป็น hammer on กับ pull off แทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย hammer on เรามาดูก่อนว่ามันคืออะไรนะครับผม hammer on ก็คือ ลักษณะการทำให้เกิดเสียงโน้ตนะครับ อย่างเช่นดูจากในรูปที่ผมให้ไปนะครับ อย่างเช่นเป็นสาย3ใช่ไหมช่องที่ 4 แล้วก็ช่องที่ 5 เห็นไหมครับ นี่ครับในกรณีนี้นะครับ 4 กับ 5 สังเกตว่า 4 เนี่ยผมดีดปุ๊บ แต่ 5 ผมใช้วิธีเคาะ ให้มีเสียงโดยที่ผมไม่ดีด เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เรียกว่า hammer on คิดง่ายๆนะครับ hammer เหมือนค้อนนะครับ ก็คือการดีด แล้วก็เคาะลงไปอย่างนี้นะครับ การเรียก hammer on อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือโดยส่วนมาก hammer on นี้ก็คือการดีดจากโน้ตต่ำไปหาโน้ตสูง แล้วด้วยการใช้วิธีการเคาะ นะใช้วิธีการเคาะนะไม่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าสไลด์ไม่ใช่นะครับ ลักษณะเห็นจะเห็นภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสไลด์มันจะมีขีดด้วย แต่ว่า hammer on จะไม่มีขีดก็จะเป็น 4 แล้วก็เคาะมา 5 อย่างนี้เลย อันเนี้ยครับเขาเรียกว่า hammer on นึกออกไหมครับ คือดีดแค่โน้ตเดียวแล้วเคาะไปอีกตัวหนึ่งก็เรียกว่า hammer on นะครับ ต่อไปในอยู่ในกลุ่มของ slur อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า pull off นะครับ จะเห็นเครื่องหมาย P นะครับแต่ภาพที่ผมขึ้นให้ไปนะครับ P ย่อมาจาก pull off pull แปลว่าอะไรครับ pull แปลว่าดึงหรือเกี่ยวก็ได้นะครับ pull off นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อยู่จากรูปที่ผมให้ไปนะครับ เป็นช่องที่ 7 กับ 5 นะครับสาย 2 จะสังเกตว่า pull off เนี่ยจะเริ่มจากโน้ตสูงกว่าสูงแล้วไปหาต่ำอย่างเช่นดีดนะครับ D7 แล้วยกออก เป็น 5 เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าถ้าผมยกเบาๆ เสียงจะเบา จะเบาเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมดีด 7 แล้วเกี่ยว 5 นิดนึง เกี่ยวนะฮะ แล้วก็เกี่ยวอย่างเงี้ยครับ เสียงมันจะดังขึ้น ไม่ใช่ยกอย่างนี้จะเบา ถ้ายกขึ้นเฉยๆจะเบาแต่ก็ อย่างเงี้ยเสียงมันจะดังนึกออกไหมครับ เกี่ยวนิดนึงนะครับ ก็พูดหลักการก็คือดีด 7 ไม่ต้องดีด 5 ดีดตัวแรกเหมือนกัน แต่จากโน้ต สูงไปหาต่ำ แต่ถ้าเกิดว่าจากโน้ตต่ำเคาะไปหาสูงเนี่ยเรียกว่า hammer on แต่ถ้าดีดอย่างนี้ จากโน้ตสูงไปหาต่ำก็เรียกว่า pull off นะครับ แยกกันให้ออกก่อน slide นะครับ hammer on และ pull off นะครับเนี่ยนะครับสามแบบเนี้ยนะครับเป็นลักษณะที่หลายคนมักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญสักเท่าไหร่ แต่ลักษณะเนี้ยนะครับมันจะช่วยทำให้เรา เข้าใจเรื่องสำเนียงความไพเราะของมันได้นึกออกไหมครับ ต่อไปเรามาดูอีก รวมแบบหัดอันนี้ที่ผมภาพนี้ผมให้ไปนะครับ ในจังหวะแรกเห็นไหมครับ สังเกตว่าจาก 2 สาย 2 สไลด์ไป 5เห็นไหมครับ อันนี้เรียกว่าสไลด์ ต่อไป นะครับ ต่อไปดูจังหวะต่อไป 2 ไป 4 เห็นไหมครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า อย่างนี้เขาเรียกว่า hammer on แต่ถ้าเกิดอย่างนี้จาก 4 ไป 2 ก็จะเป็น pull off อีกทีนะครับ ลองดูจังหวะแรก 4 ไป 5 เป็นสไลด์ แล้วก็มาจาก 2 ไป 4 เคาะมา 4 เป็น hammer on และจาก 4 ไป 2 เป็น pull off เห็นไหมครับ นี่คือภาพที่รวบรวมของมันกันไว้นะครับ slide slur ก็คือ hammer on กับ pull off เนี่ยนะครับ แยกให้ออกเราเจอ ใน Tab นะครับ แล้วลองใส่ใจละเอียดเล่นกับมันเข้าไปนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะลองเล่น pattern ง่ายๆ แล้วลองเล่นทั้ง3เทคนิคนี้เข้าไปด้วยกันนะครับ ทั้งสไลด์แล้วก็ hammer on และ pull off นะครับ ลองดูนะครับ สไลด์ก่อน ลอง hammer on ลองดู pull off โอเคครับนะครับ อันนี้คือ 3 เทคนิคที่เป็นเทคนิคกีตาร์เบื้องต้นที่ผมอยากจะให้คุณรู้นะครับ ลองเอาไปฝึกดู ผมคิดว่ามันน่าจะเอาสามารถทำให้คุณ เสริมสร้าง ความรู้แล้วก็เอาไปใช้สำเนียงจะเพราะขึ้นมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe คลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ